สวัสดีค่ะ ผลงานออกไปหาเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ได้เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลืองก็เกือบครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็เห็ดนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ยังพอเก็บได้อยู่นะคะ ยังอ่อน ยังแข็งอยู่นะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าที่ขึ้นกับโคนไม้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เห็ดแคนตาเรลนะคะ เห็ดขาเหลืองนะคะ ที่เป็นชื่อของว่า เห็ดฤดูใบไม้ร่วงนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้มาสองจานใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ ดอกไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาขึ้นมาลำบากมากจากรากหญ้ากับป่านะคะ กว่าเขาจะโผล่ขึ้นมาได้นี่ก็จะมีต้นบลูเบอร์รี่ ต้นอะไรต่ออะไรกีดขวางนะคะ เขาก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา เราก็โอ้ยไปก้มมองส่องจนตาเหลือกตาลานนะคะ ก็ได้มาสองจานนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกไม่ใหญ่มาก ผัดไปก็เหลือนิดเดียวค่ะพี่น้อง ผัดต้มยำทำแกงอะไรก็ว่าไป ทำซอสทำอะไร ซอสฝรั่งอะไรพวกเนี้ย พอมันยุบตัวไปแล้วมันก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็เห็ดเหลืองนี่ก็ได้มาเกือบครึ่งกิโลค่ะ ดอกใหญ่ๆ เนาะ ฝนตกเปียกชุ่มฉ่ำแบบนี้ค่ะ ก็ยังดีเนาะ ก็ทำซอสฝรั่งราดกับสเต็กพวกนี้ค่ะ อร่อย นี่ค่ะ ก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ พอเราหาที่จอดรถตรงที่เราจะไปจอดไม่ได้ เราไปจอดอีกที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นไปอีกที่หนึ่งมันสูงนะคะ บนเขามันก็เลยเหนื่อยเนาะ ที่ที่เราจะไปมันเป็นทางเรียบ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีแดด ตรงนั้นน่าจะเห็ดเยอะนะคะ ก็เดินเล่นไปเก็บไป แต่ก็หายากค่ะ เพราะว่าเราต้องคอยส่องค่ะ เขาจะอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ นะคะ เขาก็เลยดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ดอกเล็กค่ะ ดอกเล็กมาก ดีก็อย่างน้อยก็ยังพอได้เก็บอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ พาชมเห็ดค่ะ เห็ดเหลืองนี่กิโลหนึ่งก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ เห็ดนี้นะคะ กิโล 1,000 กว่าบาทนะคะ ไม่ใช่ถูกๆ นะคะ ที่นี่แพงมากนะคะ ก็ยังมีหลงเหลือให้เราได้เก็บเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะคะ ในการเก็บเห็ดค่ะ โชคดีพี่น้อง เดินมาเรื่อยๆ ก็มาเจอเห็ดเหลืองค่ะ นี่ค่ะ โชคดีนะคะ ได้เห็ดเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองนะคะ ถึงไม่เยอะแต่ก็ยังดีค่ะ ไม่เสียแรงที่เดินนะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ โอ้ย โชคดีก็ได้ไปทำซอสนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เลาะไปเลาะมาหันหน้าหันหลังเจออีกแล้วค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ดูเขาขึ้นอยู่ใต้ใบไม้อย่างนี้นะคะ มันถึงหายากเนาะ แล้วก็เก็บช่วงหน้าฝนมันก็จะเปียกนะคะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองงามๆ ค่ะ เหมือนทองเลยนะคะ โชคดีมากค่ะ นี่นะคะ เป็นการเก็บเห็ดที่มีความสุขค่ะวันนี้ค่ะ เปียกน้ำนะคะ เพราะว่าฝนก็ตกนะคะ แต่เราก็ได้พอสมควรค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ นี่ค่ะเห็ดค่ะ เราก็มาเจอนะคะ เห็ดอันนี้ค่ะ เราไม่เคยเก็บนะคะ พี่น้องนี่นะ เราไม่เคยเก็บค่ะ เราก็ไม่ทราบว่าเห็ดอันนี้คือเห็ดอะไรนะคะนี่ เยอะมากค่ะนี่ เราไม่เคยเก็บ เราไม่กล้าเก็บนะคะ นี่ค่ะ เราก็ไม่ทราบว่าทานได้หรือเปล่าเนาะ นี่ เยอะมาก เห็นไหมคะ เยอะมากค่ะนี่ เต็มไปหมดเลยใต้ต้นสนนี้นะคะ นี่ค่ะ เราไม่กล้าเก็บค่ะ เต็มไปหมดเลยเนาะ เราจะหาเห็ดที่เราเคยเก็บนะคะ พี่น้อง เยอะแยะไปหมดค่ะ